สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะฮะ ผมบอยนะฮะ บริการเซ็ตไลฟ์นอกสถานที่ทั่วประเทศนะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะผมกำลังจะเดินทางไปจังหวัดนครพนมนะฮะ และต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อสินค้านะฮะบริการเซ็ทไลฟ์เนี่ยแบบครบเลยนะฮะ ต้องบอกว่ามีทั้งกล้องไฟ ไมค์นะฮะ แล้วก็คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กด้วยนะฮะ อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยก็หลักแสนเหมือนกันนะฮะ ก็จะไปทั้งหมดตรงนี้เลยนะฮะ และตอนนี้เนี่ยผมกำลังเตรียมของนะฮะเพื่อที่จะเดินทางไปจังหวัดนครพนมนะฮะ และเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะฮะว่าเวลาที่เราไลฟ์สดเนี่ยจะสอนอะไรลูกค้าบ้าง บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ และภาพที่ไลฟ์ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูนะฮะ ก่อนที่เราจะไปไลฟ์เนี่ยกับหลังที่ไลฟ์เสร็จแล้วเนี่ยภาพตัวอย่างจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ และที่สำคัญในเรื่องของสีผิว แน่นอนทุกคนอยากรู้ว่าเรามีเคล็ดลับยังไงนะครับ ติดตามได้ในช่อง YouTube นะฮะ ไปกันเลยนะครับ ห้องไลฟ์อยู่นี่เนาะ อ๋อ โอเค สวยเลย ก็ อันนี้เป็นบรรยากาศห้องไลฟ์สดนะครับ ก็จะ หลายๆที่ก็จะคล้ายๆกัน ก็จะมีพื้นที่จำกัดนิดนึงนะครับ แต่ว่า เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะ ให้ดูแสงก่อนนะครับ อันนี้ก็คือแสงธรรมชาติก็จะมีไฟ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาสินค้าเข้ามาจัดเซตให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า เดี๋ยวเข้ามาดูตรงนี้นิดนึงครับ ก็จะมีมุมเสื้อผ้าประมาณนี้นะ แต่ว่าตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูแสงให้นิดนึงว่าเพิ่มความสว่างยังไงบ้าง แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาร์กจุดยืนตรงนี้ แล้วก็ให้กล้องเนี่ยอยู่ประมาณนี้ นะครับเนี่ยกล้องอยู่ประมาณนี้ ยืนตรงนี้เพื่อให้ฉากหลังมีพื้นที่นิดนึงเพื่อ ให้เกิดหน้าชัดหลังเบลอเวลาไลฟ์หลายๆคนมักจะถามว่า ไลฟ์ยังไงให้หน้าชัดหลังเบลอโดยเลนส์ kit เนี่ยก็พื้นที่จำกัด เดี๋ยวเราก็จะมาจัดเซตให้ดูว่า เวลาที่เราวางกล้อง mark จุดยืนแล้วก็ทิ้งฉากหลังเนี่ยมันจะเกิดภาพหน้าชัดหลังเบลอยังไงนะครับ ซึ่งเซตวันนี้เนี่ยเราใช้กล้อง Pana S5 แล้วก็กล้องโปร อุปกรณ์แบบดีทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพื้นที่ในการจัดเซตไลฟ์ออกมาจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ โอเค เสื้อผ้าเยอะนะครับ
เยอะค่ะ
เยอะเยอะมาก
ว่าจะนัดตั้งแต่ต้นเดือนก็เลย
อ๋อครับเพราะว่า เดี๋ยว มันต้องใช้เวลาผมก็เลยแกะ test ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวมา test ที่นี่มีปัญหาก็เรียบร้อย
ค่ะ
<laughs> ก็เลยต้องแกะ test ให้เรียบร้อยหมดแล้วก็คือใช้ได้หมดแต่ว่าเดี๋ยวไปประกอบข้างใน
ค่ะ
เดี๋ยวผมไปประกอบไฟก่อนแล้วกันนะครับ ไหนอันนี้คือตัวกล้อง ลองดูก่อน กล้องตัวนี้ 70,000 นะ
ตัวเดียวนี่ใช่ไหมคะ
<laughs> เฉพาะกล้องนะ 70,000 นะครับ
แล้วก็กล้องก็แบบ
กล้องก็โปรแล้ว
กล้อง70,000ที่เข้าแสนเลย
ใช่เกือบแสนแล้วนะกล้องอ่ะ กล้องดีเนี่ยภาพมันจะชัด
โอ้ ผมไม่กล้าให้ใครเข้าห้องเลย
<laughs> ปิดประตูไว้ดีนะ <laughs> อันนี้มันจะมีเลนส์มาให้ด้วยก็คือเวลาเรา เปลี่ยนเลนส์ก็คือ จริงๆไม่ต้องเปลี่ยนเข้าออกก็ได้ครับก็ใส่ไว้เลย ใส่ไว้ เนี่ย ก็ติดอย่างนี้ไปเลยนะครับ วิดีโออยู่ตรงนี้
ค่ะ
อันนี้คือไลฟ์
ค่ะ
โหมดไลฟ์สดก็คือโหมดวิดีโอแล้วก็รูป M
ค่ะ
ส่วนถ่ายรูปก็จะเป็นเนี่ยโหมดถ่ายรูป
ค่ะ
นะครับก็เอาไปใช้ได้แต่ว่าถ้าคิดว่ายังไม่คล่องมากก็เอาตั้งไว้ในนี้ละใช้โหมดนี้เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเตรียมมาให้ น่ารักมากเลยเนี่ยเตรียมมาให้เราล็อกถ้าเอา เหรียญบาทขันแน่นๆก็ได้นะถ้ามีเหรียญบาทขันให้แบบ แน่นที่สุดเลยเพราะว่า กล้องร่วงก็นะ <laughs> เพราะนั้นเวลาถืออะไรเนี่ยมือเราต้องกำกล้องไว้ตลอดครับ
ค่ะ
แล้วก็ บิดตรงนี้ล็อก นี่ครับบิดตรงนี้ล็อกแน่นละ
ค่ะ
ขาตั้งตัวนี้มันเป็นหัวบอลเนี่ยเขาเรียกว่าหัวบอล หัวบอลก็คือมันค่อนข้างหมุนได้อิสระ
ค่ะ
ผมก็จะล็อกมาอย่างนี้แนวตั้งนะครับแนวตั้งแล้วก็ล็อก แค่นี้ครับ หมุนตัวนี้ให้แน่นตัวข้างหน้าเนี่ยอยู่ละ
ค่ะ
ขาหัวเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเพราะว่ามันเป็นหัวที่ จริงๆเอาไว้ใช้กับพวกกล้องถ่ายรูปแบบโปร
ค่ะ
นะครับเนี่ยไอจอเนี่ยปรับหมุนได้ นะครับเดี๋ยวผมตั้งให้ เพราะว่าถ้าเราตั้ง ใกล้มากหลังมันจะไม่เบลอ
ค่ะ
นะครับมันต้องตั้งจริงๆมันต้องชิดข้างหลังนี่แหละ
ค่ะ
ส่วนตัวเนี้ยซูมเข้าซูมออกได้ เนี่ยซูมตัวนี้นะ จับตัวเนี้ยครับซูมเข้าซูมออก เห็นไหมจริงๆห้องแคบก็ไล่ได้ เนี่ยเห็น
ค่ะ
เพดานจน เห็นพื้นหมดเลยแต่ทีเนี้ยว่าเวลาเราจะยืนนะครับเราจะยืนประมาณไหน เดี๋ยวผมบอกให้ละกัน ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
จริงๆถ้าหาเขียวมาอีกหน่อยนึง
ถ้ายืนไลฟ์ก็จะประมาณนี้ว่าเวลาถอยหลังก็จะประมาณนี้
เห็นเต็มตัว
ค่ะ
เห็นเต็มตัว
ยืนประมาณนี้ค่ะเวลาไลฟ์
ได้ ประมาณนี้
เวลานี้ก็จะยืนเต็มตัว
โอเคงั้นได้ ทีนี้ เราปรับตรงนี้แล้วเนี่ยแสงครับแสงคือกดตัวนี้ปรับตัวเดียวนะ กด ISO กดตัวนี้ แล้วก็หมุน ตัวนี้ครับ หมุนขึ้น เนี่ยเห็นไหมแสงเริ่มมาแล้ว
ค่ะ
นะ มืดสว่างก็คือตัวนี้แหละ
ค่ะ
นี่ เห็นนะ เดี๋ยวเราดูในนี้กัน นี่ครับ TX ติดตัวเรา
ค่ะ
อันนี้ติดได้เลยครับ ติดเหมือนผมติดนะ หนีบไป <laughs> ส่วนอันนี้เขาเรียกว่า RX ก็คือ เอาตัวนี้ติดไว้กับกล้อง
ค่ะ
นะครับ วิธีเปิดคือกดตัวนี้ค้างไว้5วิ หน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะครับลองพูดมาครับ พูดได้เลย test test test
Test test
โอเคสัญญาณมันจะวิ่งเข้ามาแล้วนะครับทีนี้
ค่ะ
เสียบเข้านี้ ช่อง Line out นะครับ
ค่ะ
ถ่ายรูปไว้เดี๋ยวลืมแน่นอน <laughs> ถ่ายรูปไว้นี้นะ
ไม่ถอดได้ไหมคะ
ไม่ต้องถอดใช่จะเสียบไปเลย Output อันนี้ผมตั้ง Advanced เป็นการ์ดจอนะครับแล้วก็ bitrate ตัวนี้เป็น 6,500 Keyframe เป็นเลข2อันนี้ไม่ต้องจำนะครับ อันนี้มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคแล้วก็ วิดีโอ1080 x 1920อันนี้ตั้งแบบ ชัดสุดให้นะ นี่มาละ อันนี้คือเป็นแนวตั้งกัน
ค่ะ
การที่เราจะกด ที่ให้มันเป็น2จอแบบนี้ครับ ก็คือเราต้องกดคำว่า Studio Mode
ค่ะ
ทำไมต้องมี2จอคือ Preview คือเราเป็นคนเตรียมข้อมูลฝั่งนี้
ค่ะ
คำว่าโปรแกรมคือเวลาไลฟ์ลูกค้าเห็น
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพใส่ให้ อย่างเช่นอันแรกที่เราจะต้องเอาเข้านะฮะก็คือมีภาพนะครับ กดบวกตัวนี้ มันจะมีทั้งหมด1 2 3 4 5เนี่ยใช้ช่องนี้เป็นหลัก กับช่อง control แค่นี้เอง เวลาเอาภาพเข้าภาพที่จากกล้องเนี่ยเข้าคือกดบวกตัวนี้
เดี๋ยวขออัด
ถ่ายไหม
อันนี้ นี่ด้วย
วิธีเอาภาพเข้านะฮะกดบวกตัวนี้ที่ช่องนี้ ช่องซอสนี่ครับกดบวก Video Capture Device นะฮะ นี่ Video Capture Device แล้วก็กดโอเค นี่แล้วก็เลือก device ตรงเนี้ย device ตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็น GC 551 ตัวเนี้ยเนี่ยคือไอเนี้ย GC 551 กดเข้าไป นี่มาแหละ เห็นนะ
ค่ะ
แล้วก็กดโอเคครับทีนี้ภาพมันยังเป็นแนวนอนอยู่คลิกขวา ให้คลิกให้ขึ้นสีแดงแบบเนี้ยคลิกขวา transform นะครับแล้วก็ 90 อีกอันหนึ่งคลิกขวา transform แล้วก็ 180 นี่ครับมาละ เห็นไหมมันมาแนวตั้งกันละพอแนวตั้ง พอเราตั้งเฟรมแบบนี้ได้แล้วเนี่ยเราล็อกไว้เลยครับ ไอ้เฟรมนี้ไม่ขยับละ
ค่ะ
ทีนี้เราก็กด transition นะอย่างเงี้ยคือมาละนะครับ
ค่ะ
ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือให้เรา ใส่ข้อความนะครับ ใส่ข้อความกดบวกเข้าไปที่ text ตัวนี้นะ text นะครับแล้วก็ผมจะอันนี้คือหัวข้อนะ create new คือหัวข้อ หัวข้อนี้เราจะใส่คำว่ารหัส รหัสนะครับ โอเคแล้วก็พิมพ์รหัสเข้าไป รหัส A99 อันนี้สมมตินะ
ค่ะ
A99 ผมเลือกฟอนต์ได้จะเอาฟอนต์แบบไหนตัวหนา ได้หมดนะครับนี่ นะครับ A99 เลื่อนลงมาครับมันจะมีคำว่า select color ตัวนี้ select color หมายถึงว่าเราอยากให้เป็นสีอะไรก็ได้
ค่ะ
อยากได้สีอะไร
เอาสิ
เนี่ยได้หมดเลย สมมติว่าเดี๋ยวผมเอาสี อันนี้พื้นมันเป็นเหลืองใช่ไหมผมเอาตัดแดงแล้วกัน ชอบแดงไหม
ได้ค่ะ
ได้ <laughs> ต้องดูโฉลกสีกัน อันเนี้ยเห็นไหมมันได้มาแล้วทีเนี้ยผมจะให้ตัวหนังสือมันชัดขึ้นมาหน่อยแล้วก็ เลื่อนติ๊กตัวนี้ครับมันจะมีขอบตัวหนังสือขึ้นมาเนี่ย select เป็นตัวดำก็ได้ เนี่ยมันจะมีขอบดำขึ้นมา นี่ขอบก็จะเข้มขึ้นหน่อย นี่เนาะ แล้วก็โอเคครับแล้วก็ลากตัวเนี้ย มาใส่รหัสตัวนี้ นะครับ เห็นนะ นี่ครับ A99 แล้วก็สมมติเราใส่รหัสแล้วใช่ไหม กด transition ตัวนี้ครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า transition ปึ๊บมานี่ อันนี้คือคนดูเห็นอันนี้คือฝั่งเตรียม
ค่ะ
สมมติว่าเราจะเปลี่ยนรหัสเป็น A 100 AA 10อย่างเงี้ยมาละ
ค่ะ
เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยครับติ๊กไปที่รหัสแล้วก็มาที่ตัวเนี้ย เราเปลี่ยนเป็น A 11เห็นไหมก็มา11 A 55ก็มา55อันนี้งงไหม งง
งงหมดแล้วค่ะ เป็นผ้าโพลีที่รีดง่ายซักง่ายแล้วก็ใส่ค่อนข้างสบายเลยหน้าร้อนนะคะ แม่ค้าอก4446เสื้ออก52นะคะตัวนี้
ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะในการเซตไลฟ์นะฮะที่จังหวัดนครพนมนะฮะซึ่งต้องบอกว่า วันนี้เนี่ยเรามาเซตในห้องที่เล็กนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็สามารถจัดแสงได้นะครับซึ่งเซตนี้ต้องบอกว่าลูกค้าจัดไปชุด100,000 กว่าบาทนะครับเพราะว่าซื้ออุปกรณ์แบบครบเซตเลยนะครับแล้วก็ สั่งของเนี่ยขายเสื้อผ้านะครับซึ่งถ้าใครนะครับที่อยากให้ไลฟ์สดสีผิวสวยนะฮะพื้นที่ที่เล็กแต่เราก็สามารถจัดพื้นที่ให้คุณได้นะครับแล้วก็คุณอยู่ไกลต่างจังหวัดนะฮะไม่มีความรู้ในเรื่องของการไลฟ์เลยนะฮะผมก็จะยกชุดนี้นะฮะไปถึงที่บ้านคุณเลยนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ช่อง YouTube นะฮะของ Boy Photo Trick นะฮะแล้วก็มีเพจ Facebook ด้วยนะฮะสามารถติดต่องานเข้ามาได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะฮะรวมถึง Line แอดนะฮะพิมพ์เข้ามาได้แล้วก็เบอร์โทรนะฮะติดต่อประสานงานได้เลยครับต้องบอกว่าผมเองเนี่ยรับกับมือทุกสายนะครับเพราะฉะนั้นคุณอยากรู้คำตอบอยากถามอะไรก็สามารถทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเดินทางกลับที่กรุงเทพแล้วกันนะครับไปก่อนนะครับ